เมืองทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในการจัด tier list Entrenched World War วัน Beta ของวันนี้ก็มันคือการจัด tier list คลาสทั้งหมดในเกม อืม บอกเลยว่าดุเดือดกันแน่นอน คลาสแรก Assault Assault มีความสามารถระดับสูงในการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่านมากๆ Assault มี เอส เอ็ม จี และระเบิดสุดรุนแรง ซึ่งคลาสนี้ผมโคตรชอบเล่นเลย เอาไปเลย S คลาสต่อมาครับ Flame Trooper คลาส Pyro เผาผลาญศัตรูด้วยความเดือดดาลไม่เกรงใจใคร ความพิเศษของเขาก็คือมีไฟเออ เป็น burn damage ผมไม่ค่อยเล่นครับ แต่มันโกงดีเอาไป A และนี่ครับ Medic Medic เป็นคลาสที่สุดยอดมากๆ เป็นคลาสระดับ Legendary เป็นคลาส main ผม คนที่เล่น Medic ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เอา heal มา heal เพื่อนหรอกเอามา heal ตัวเองหนึ่งนั้นก็ผม ปืน semi-auto Medic คือโหดมาก Medic มีความดุเดือดครับ อีกตัวหนึ่งที่อยู่แนวหน้าและโหดมากเอาไปเลย S อันนี้ Officer ครับ เป็นคลาสพิเศษที่คนต้อง rank ห้าถึงจะเล่นได้ ซึ่งวิธีจะ rank ห้าคุณก็แค่เล่นไปเรื่อยๆแหละ ขึ้น rank ห้าง่ายมาก อืม เป็นมันควรขึ้นไปแบบ rank สิบถึงจะเล่นได้แต่ rank ห้าก็พอดีอยู่เพราะ Officer ก็ไม่ได้โหดอะไรมาก มันมีปืนชนิดแบบคาบะ carbine เป็นปืนพกแบบพิเศษไว้ป้องกันตัว มันมีปืนลูกโม่โคตรสุดยอดเลย แต่ความพิเศษของมันก็คือมีกล้องที่สามารถสร้างให้ยิงระเบิดลงมาได้เรียกว่าสุดยอดอีกแล้วนะเอาไปเลย B พอ ผมคิดว่าถ้าไว้จุดที่ดีๆก็ได้เยอะแต่จะยิงว่าวก็ไม่โดนอะไรเลย แถม cooldown ก็หนึ่งนาทีอ่ะหนึ่งนาทีในกินนี่ก็มากพอละ นี่ Recon ครับ คลาสที่คนมันเล่นยังไงของมันก็ไม่รู้ แต่หน้าที่นี้เราจะจัดตามความสามารถของผม ก็คือ Recon เนี่ย เป็นคลาสที่ดีพอสมควร เป็นคลาสที่สามารถ spot ได้ มีพลุ spot ไรเฟิลแรงยิงหัวทีเดียวตาย แต่ไรเฟิลมันก็แรงอยู่แล้ว แลกกับ scope ซึ่ง scope มี bug ด้วย bug หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่ผมเล่นแล้วก็สนุกดีครับ spot ได้เยอะดี เอาไป C เลย Rifle ครับ ไม่ค่อยต่าง ไม่ค่อยจะต่างกับ Recon เลย มีแค่ไม่มี scope กับ spot Rifleman มีความสามารถก็คือมีดาบปลายปืนที่ไม่ค่อยมีคนใช้หรอก อืม Rifle มักจะอยู่ระดับกลาง พื้นที่กลางในการยิง ซึ่งมันไม่ค่อยดีครับ เอาไป F Engineer คลาสที่คนมักจะเอาไปสร้างอะไรก็ไม่รู้ป้อมปืนกำบังหนามหนึ่งในนั้นครับผม แต่ผมไม่ค่อยเล่น แต่มันก็โหดมากถ้าสร้างดีๆ เอาไป D Skirmisher ครับ คลาสที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมมีหมอกมีระเบิด smoke ที่มีประโยชน์ต่อทีมมากๆ ถึงเขาจะใช้ปืนไรเฟิลเหมือนกับ Recon กับ Rifleman แต่ก็สุดยอดครับ เอาไป B นะ และคลาสสุดท้ายครับ Support คลาสที่มีปืน แอล เอ็ม จี สุดเดือดดาลที่ต้องขึ้นแนวหน้าและระยะกลางในการช่วยเพื่อนยิง โดยเฉพาะ support เยอรมันเนี่ยร้อยนัดมันมากครับ แล้วก็ออสเตรียฮังการีหมด เอาไปเลยครับ A